ท้าสู้เท็จ
ท้าสู้เท็จ
วิถีผู้
เฮ้ย เขาอันนั้นเขา
แฮ
เอ๊นั่งอยู่บนโถส้วมด้วย
่เจ้าอัศวินน้อย กล้าหาญมากที่เข้ามาในอาณาจักรข้า
เน่
เดี๋ยวก็รู้
มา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 โอ้ลูกน้องเยอะซะด้วย เอาล่ะเลือกดินแดนใช่ไหมต้องการผจญภัยเอาดินแดนแรกก่อนดีกว่าแคว้นสื่อมึนชนเออ จัดไป
แคว้นสื่อมึนชน
อ่าทดสอบกันสักนิดนึง
ท่านเขาเล่าว่า
จัดไปโอ้โหมีข่าวด้วย สดใสมากโอ้สวยสวยสีสัน
ข่าวด่วน ขณะนี้ข้าปล่อยข่าวปลอมไปทั่วทั้งเมืองแล้ว
อันนะดูสิ
ดู ถ้าเจอข่าวน่าตื่นเต้นแต่ไม่รู้ที่มาของข่าวเราควร
อืม ต้องอันนี้สิอ้า
ตรวจสอบก่อนดีกว่าเพราะข่าวน่าตื่นเต้นแต่ไม่มีที่มาของข่าวอาจไม่ใช่ข่าวจริง
วถูก ถูกต้องเก่งมาก
ถ้าเจอข่าวที่มีเนื้อหาสับสน น่าจะเป็นไปได้ว่า
อุ้ย
ข่าวจริงสามารถสับสนได้หากผู้เกี่ยวข้องในข่าวโดยตรงยังไม่ออกมาให้ข้อมูล
เอา อ๋อเหรอว้ายตก ตกท่อ
ถ้าเราเจอข่าวการใช้น้ำยาซักผ้าขาวล้างหน้าช่วยบำรุงผิวได้ เราควร
จะบ้า โอ้โหใครให้เพื่อนตัวขาวแบบนั้นเป็นไปไม่ได้
ก่อนจะตัดสินใจเชื่อข่าวสารใดควรตรวจสอบให้ได้ข้อมูลที่มีหลักฐาน
เฮ้ยคะแนนสองพันนะเว้ย หัวใจหนึ่งดวงไปเมื่อกี้แคว้นอันนี้หวือหวาธานี
หวือหวาธานี
ไป โอ้สีสันเป็นสีม่วง สวยงามมาก อันนี้
ข้าจะส่งข้อมูลมหาศาลโจมตีเจ้า
ก็มาเลยครับ เอ่ออันนี้อะไรเนี่ยอีเมลไม่รู้แหล่งที่มาจะอยู่ไปทำไมล่ะครับผมซัดสิครับ เน่เทคนิคทำข้อสอบ ไม่เอาไม่เอาไม่มีหรอก นี่ไงว้าย ไฟช็อต เฮ้ยส่งเลขมาเดี๋ยวนี้ ไม่ส่งสิครับ
คุณได้ตัวช่วย
เฮ้ย
เกราะป้องกันความลวง
ฝากไว้ก่อนฮะ
เฮ้ยได้เรากดเลยใช่ไหมถ้างั้นเราลุยเราลุยแดนอื่นต่อเลยดีกว่านี่แน่ประกาศชัยชนะพิมพ์ใบเกียรติบัตรโอ้โหเพิ่งสองด่านเองจะพิมพ์ใบเกียรติบัตร เดี๋ยวประจนไปต่อดีกว่านี่เรามีเกราะป้องกันแล้วด้วยนี่แน่เมื่อกี้หวือหวาก็มาที่บุรีมายา
บุรีมายาปลอมมารู้ทัน
จัดไปครับไป ดินแดนนี้อยู่ในทะเลซะด้วย สวยงามนั่นแหละ
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะคุณน้อง
เฮ้ยน่ารักว่ะ
อยากออกจากเขาวงกตก็ต้องไขปริศนาให้กระจ่างก่อนนะคะ
จ้า เขาวงกตไม่ได้กินแล้วเออ
เจอเพจขายของดีมียี่ห้อ ราคาลดเหลือเชื่อ
เอ อรีบช็อปสิครับ
สินค้าดีมียี่ห้อแต่ราคาถูกเกินไป
เอา
ครั้งต่อไปคุณน้องแพ้แน่
พี่ต้นไปครับ เฮ้ยลุยต่อยสักอีกสักอีกสักดอกนะ
ถ้าเจอโพสต์ชวนเล่นการพนันออนไลน์
พนันเหรอแหมมันต้องผิดสิครับกฎหมายเนี่ย
การเล่นการพนันเป็นเรื่องผิดกฎหมายไม่ว่าจะออนไลน์หรือไม่
<laughs> นี่แน่เย้ ไปชวนไปต่อนะครับไปที่นคราชวนแชร์
นคราชวนแชร์
Welcome to นคราชวนแชร์
อ๋อ อันน่ะ
มาดูกันว่า you จะจัดการกับเรื่องเหล่านี้ยังไง
เป็นฝรั่ง
พี่ตู่ออกเพลงใหม่อีกแล้ว
ไอ้
Share ปล่อยผ่าน กดไลค์
เฮ้ยก็ต้อง แชร์สิครับ
ไม่ผิดอะไรถ้าเราจะแชร์เพลงที่เราชอบ
ไม่ผิดนะไม่ผิด
เมื่อครูให้การบ้านเยอะแยะ
แชร์สิครับอุ้ย
เราควบคุมการเผยแพร่ต่อบนสื่อโซเชียลไม่ได้การแสดงอารมณ์ด้านลบอาจส่งผลร้ายต่อเราในภายหลัง
อ๋อ อ๋ออ๋อบางทีตอนแรกนึกว่าแชร์ได้ ไม่ได้นะ
ขนมร้านนี้น่ากินสุดแล้ว
ไฟช็อตอันนี้ครบสี่แล้วหวือหวาธานีบุรีมายานัคราชวนแชร์เอาล่ะ อยากเห็นตัวเองเอาเข้าไปในอาจักรมโนเลยแล้วกันนะครับ ลุย
ยินดีด้วยกับท่านอัศวินท้าสู้เท็จที่ฝ่าฟันมาถึงอาณาจักรมโน
เป็นไง
บททดสอบสุดท้าทายจากท่านลอร์ดอะห้อย
อืมอร่อย
พร้อมแล้วณบัดนี้
ว้ารวมเลยเฮ้ยน่ารักว่ะ
ในที่สุดเจ้าก็มาถึงถิ่นของข้า
เสียงเขาเสียงเขา
เจ้าจะรู้ได้อย่างไร ว่าข่าวที่ฉันบอกเป็นเรื่องจริงหรือไม่
เอาดิ
อันตรายมาก โควิด สิบเก้า ไม่ใช่ไวรัสแต่เกิดจากแบคทีเรียทำปฏิกิริยากับรังสี ห้าจี
ข้าต้องเอาจริงกับเจ้าแล้ว
อุ้ยมึงสู้กับตัวเอง <laughs> ลุยต่อ
เจอกันคราวนี้เจ้าไม่รอดแน
มาดิ
่
ส่งบัตรประชาชนมา อุ้ยอุ้ย นี่ไงอุ้ยมาเร็วว่ะอันนี้มาอีกดิ
ฮัลโหลคุณน้อง รอบนี้คุณน้องจะหลงกลไหมนะ ของมันต้องมี มือถือสุดล้ำ ส่งตรงจากอเมริกา
เฉียบ
ครั้งหน้าเจ้าไม่โชคดีอย่างนี้หรอก
<laughs> ไม่ได้โชคก็เรียกความสามารถ
Welcome again.
มาแล้วคุณฝรั่ง
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของ you บัตรใหม่โลกต้องรู้
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยวายเขาเข้าไปไหนอ่ะเย่ฉลองแชมป์ นี่แอคเลยแอคเลย
ครั้งนี้เจ้าชนะ
จ้า
จำไว้เผลอเมื่อไหร่เจอข่าวปลอมจากพวกข้าแน่นอ้
โอ ยเขาดูลายอ่ะ
นไปละ
ผู้หาญกล้าท้า
ท้าสู้เท็จ เรียบร้อย